สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี ยามเช้า นะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆ จะมาแนะนำ วันนี้จะแนะนำ สาม วิธีที่ทำให้มือถือเราเร็วและเสถียรนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เรามาที่แอปตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า ดี เอ็น เอส Speed Test นะครับ ดี เอ็น เอส ทำหน้าที่อะไร นะครับ ดี เอ็น เอส ทำหน้าที่ แปลงชื่อเว็บไซต์ที่เราคุ้นเคยเป็น ไอ พี ที่คอมพิวเตอร์เข้าใจ เพื่อให้เราเข้าเว็บไซต์ ได้ดีนะครับ การตั้ง ดี เอ็น เอส ที่ดี ก็จะทำทำให้ เว็บไซต์โหลดเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยว ไปดูข้างในกันนะครับ ตัวนี้ดาวน์โหลดมาจาก Play Store พอเข้าไปด้านในนะครับ มันจะมีปุ่มว่า Start เพื่อนๆ แตะ คือแอปตัวนี้นะครับ จะค้นหาเซิร์ฟเวอร์ ดี เอ็น เอส ที่เร็วที่สุดนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ตัวแรก Cloudflare คือ สามสิบเอ็ด ตัวนี้ Current นะครับ ก็คือเป็นของเครือข่ายนะครับ เครือข่าย คือแสดงว่าของผมเนี่ย ของผมเนี่ย เอ่อ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะมีความเร็วอยู่แล้ว แต่ว่า เป็นของผู้ให้บริการเครือข่าย ถ้าเราต้องการความ ปลอดภัย และก็ใช้เพื่อเข้าเว็บไซต์ที่ถูกบล็อก อันดับแรกคือเลือก Cloudflare นะครับ ด้านล่างก็จะไล่มาเรื่อยๆนะครับ อย่าง Google เนี่ยก็ เจ็ดสิบสาม ถือว่าช้านะครับ AdGuard นี่ก็ เจ็ดสิบสาม นะครับ ถือว่าช้า คอนายนี่ก็ แปดสิบแปด เลยนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะ เอ่อเป็นตัวแดงก็ถือว่า ช้านะครับ แต่ว่า ดี เอ็น เอส เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องความเร็วนะครับ ความเป็นส่วนตัวอย่างเดียว อย่างตัว AdGuard ก็จะบล็อกโฆษณานะครับ แล้วก็จะมีบางแอป ก็จะจำกัดเนื้อหา ที่ เรา คิดว่ามันไม่เหมาะสม นะครับ อันดับแรกเนี่ยแล้วแต่ จุดประสงค์ของเพื่อนๆ ในคลิปนี้ผมเน้นเรื่องความเร็วและความเป็นส่วนตัว ผมก็เลือก Cloudflare นะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็มาที่ การตั้งค่านะครับ มาที่การตั้งค่า มาหาหัวข้อการเชื่อมต่อนะครับ การเชื่อมต่อ เสร็จแล้วไปหาหัวข้อ การตั้งค่าการเชื่อมต่อเพิ่มเติม นะครับ เสร็จแล้วไปหาหัวข้อ ดี เอ็น เอส ส่วนบุคคลนะครับ ปกติแล้ว ปกติแล้วมันจะอยู่ที่ช่องอัตโนมัตินะครับ อัตโนมัติ ถัดมาเนี่ย จะเป็นการตั้ง ดี เอ็น เอส ส่วนตัวนะครับ หรือส่วนบุคคลนะครับ เราก็มาแตะ ดี เอ็น เอส ส่วนบุคคลนะครับ ด้านล่าง นะครับ ด้านล่าง เราก็พิมพ์ในกรณีนี้นะครับ เราใช้ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่ง จุด หนึ่ง จุด หนึ่ง นะครับ เอ่อ ผมแนะนำนิดหนึ่ง กรณีถ้าเพื่อนๆจะใช้ เอ่อ วี พี เอ็น นะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดเรามาตั้งค่าที่ ดี เอ็น เอส ส่วนบุคคลเนี่ย มันจะใช้ วี พี เอ็น ไม่ได้ เพื่อนๆต้องมาตั้งค่าเป็นอัตโนมัติมันถึงจะใช้ได้นะครับ ก็ต้อง อาจจะต้องมีการปรับไปขึ้นอยู่กับ กิจกรรมที่เรา จะใช้งานนะครับ ตรงนี้อาจจะใช้ในกรณีที่เรา เล่นเกมนะครับ เราก็แตะบันทึก เสร็จแล้วด้านหน้าเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นข้างล่างมีคำว่า one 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 นะครับ แสดงว่าการเชื่อมต่อการตั้ง ดี เอ็น เอส ส่วนบุคคลเราก็เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็กลับมานี่คือเคล็ดลับที่หนึ่ง เคล็ดลับที่สองเพื่อนๆไปหาหัวข้อ คำว่าแอปนะครับ ตามลูกศรเลยนะครับ เพื่อนๆแตะ เสร็จแล้ว ถ้าเป็น Samsung มันจะมีสามขีดอยู่ตรงกลาง เพื่อนๆแตะ นะครับ มีหัวข้อแสดงแอประบบนะครับ กรณีที่เป็นยี่ห้ออื่นเนี่ย เพื่อนๆลองดูว่ามีปุ่มไหนที่แสดงแอประบบ เพื่อนๆก็เปิดนะครับ เสร็จแล้วก็แตะตกลง เสร็จแล้วไปค้นหานะครับ เพื่อนๆค้นหาคำว่า Download Manager นะครับ หรือคำว่า Download นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ Download คือ แอปดาวน์โหลดนะครับ เราจะไปลบแคช ประโยชน์คืออะไร แก้ไขการดาวน์โหลดค้างและล้มเหลวนะครับ คือโดยรวมคือช่วยให้การดาวน์โหลดเราเร็วขึ้นนะครับ เพื่อนๆไปหาหัวข้อที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ เสร็จแล้ว เพื่อนๆเห็นว่ามีแคชอยู่ สิบสี่จุดสามสี่ นะครับ ด้านล่างมีคำว่าลบแคช เพื่อนๆแตะ ลบแคชนะครับ แคชก็จะเป็นศูนย์ละ ก็กลับมานะครับ อันดับต่อไปนะครับ อันดับต่อไป เราจะไป ที่แอปตัวหนึ่งนะครับ แอปตัวหนึ่ง ที่ชื่อว่า pingtools ตามลูกศรเลยนะครับ แอปตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลดมาจาก Play Store แต่ว่าผมต้องเข้ามาที่หน้าแอป เพราะว่า ผมจะเข้าไปปรับแบตเตอรี่นะครับ เพื่อนๆแตะ แตะราคานะครับ เสร็จแล้วก็แตะ ตัว ไอ เสร็จแล้วไปหาคำว่าแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ สาเหตุที่ผมมาปรับแบตเตอรี่ เพื่อที่ให้แอปตัวนี้ทำงานเบื้องหลังนะครับ จะไม่ได้ หลังจากที่เราปิดมือถือไปแล้วเนี่ย อาจจะถูก ระบบโทรศัพท์เนี่ยตัดนะครับ เราต้องการให้ทำงานเบื้องหลัง เราก็แตะแบตเตอรี่ เพื่อนๆแตะหัวข้อไม่จำกัด ปกติมันจะเป็น ปรับแล้วนะครับ เราแตะไม่จำกัด นะครับ เพื่ออนุญาตให้แอปนี้ใช้แบตเตอรี่ในพื้นหลังนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ด้านล่าง ด้านล่างมีคำว่าเปิด เพื่อนๆแตะ ตอนนี้เราเข้าไปอยู่ในตัวแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ด้านบนซ้ายมือมีสามขีด เพื่อนๆแตะ ไปหาคำว่าพิง นะครับคำว่าพิง ด้าน ขวามือบนสุดมีสามขีดเพื่อนๆแตะ นะครับ แล้วไปเลือก setting setting เสร็จแล้ว มันจะมีคำว่าพิงเขานะครับพิงเขามันก็จะมีตัวเลข เยอะแยะนะครับจริงๆแล้ว มันเป็นลักษณะที่ว่าเราจะเลือกว่าให้มีการพิงกี่ครั้ง เช่น อย่างสมมุติว่าผมต้องการให้มีการพิงอยู่ ยี่สิบเอ็ด ครั้งแล้วก็หยุดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ แต่ว่าในกรณีนี้เราต้องการให้มันเสถียรนะครับ เราก็ลบทั้งหมด ลบทั้งหมด ลบทั้งหมด มันก็จะกลายเป็นว่า infinity คือไม่จำกัด คือตัวนี้ การที่เราให้มันพิงตลอดเวลาเนี่ย เพื่อที่ให้มือถือเราเนี่ยมีการกระตุ้นตลอดเวลาไม่ให้หลับ ก็คือมีความเสถียร ซึ่งเหมาะกับการเล่นเกมนะครับ เอ่อ ในแอปเกมก็น่าจะมีตัวนี้อยู่ เพื่อนๆแตะเซฟนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็แตะคำว่าพิง ก็โอเค ตอนนี้ก็ทำงานแล้วนะครับ ก็เป็น สาม เคล็ดลับนะครับ สาม เคล็ดลับ วิธีที่ทำให้มือถือเราเร็วขึ้น และมีความเสถียรนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้า ลองไปเล่นดูนะครับ